วันนี้มี ALTIS รถเด็ดมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.8 GR Sport ปี 2021 รถมือเดียวสภาพสวยๆ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน ออปชั่นจัดมาให้แบบครบๆ เรียบร้อยแล้ว ใครที่มองหารถใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ภายในสวยๆ ไม่มีรอยช้ำรอยสึกหรอของการใช้งาน ออปชั่นจัดมาให้แบบครบๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปโคตรคุ้ม สภาพสวยบอดี้เดิมทั้งคัน เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29% เท่านั้น ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นั้นมี ALTIS รถเด็ดมานำเสนอได้ชมกันอีกแล้ว คันนี้นะคะเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน ออปชั่นให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว ALTIS 1.8 GR Sport ปี 2021 นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยบอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจมองหารถใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยช่วงนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 1.29% เท่านั้น ใครที่สนใจมองหารถใช้งานอยู่ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหาณัฐด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29%นะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่เพียง 3.89% เท่านั้นนะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดด้วยนะคะลูกค้า ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาหาณัฐพูดคุยกันก่อนได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ รถสวยบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยแบบนี้รีบมาจับรีบมาจองเลยใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว ใครอยากได้รถนะคะ ไว้พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หรือว่าเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดติดต่อมาได้เลยนะคะ ออกรถช่วงนี้ผ่อนค่างวดอีกทีนึงประมาณกลางๆมกราหรือไม่ก็ปลายเดือนมกรานู่นเลยนะ เอารถไปใช้งานกันก่อนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย 2 ขอไข่งองู 1650 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน สีดำเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ราคาค่าตัว 589,000 บาท เป็นตัว 1.8 Sport นะคะ GR Sport ปี 21 นะลูกค้าไม่อยู่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 เท่านั้นนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ แม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดละเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่ง เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตู4ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะลูกค้ามีในส่วนของระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างให้ด้วย หรือว่าระบบ BSM นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นให้มาครบ ระบบความปลอดภัยก็ให้มาแบบล้นๆเลยนะคะ ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้าไฟหน้าของรถนะคะ สามารถเปิดสูงต่ำได้ด้วยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้มี cruise control paddle shift มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าอันนี้คือเป็นเดิมๆเลยของ Toyota นะ อันติทุกคัน พวงมาลัยลอกเกือบทุกคันเลยนะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอน อันนี้คือสภาพแรกเข้านะคะ ลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รีบมารีวิวให้ได้ชมก่อนใครเลย เลขไมล์นะคะ 108,000 โลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะลูกค้า มือเดียวสภาพสวยๆนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ให้ออปชั่นมาแบบครบๆเรียบร้อยแล้ว จอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงาน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ กล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ wireless charger ด้านในก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ตรงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยมาพร้อมกับรูระบายอากาศ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าหัวน็อตซอกประตูก็เดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนสติกเกอร์มอกมีเห็นชัดเจนเลยนะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็บอดี้กว้างๆนะคะ นั่งกันสบายๆเลย มีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ที่พักแขนด้านหลังก็มีมาให้ แล้วก็ตัว 1.8 เนี่ยเขาพับเบาะด้านหลังได้ด้วยนะคะ ลูกค้า พับเบาะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะนี่ เป็นข้อดีของตัว 1.8 นะคะ พับเบาะด้านหลังได้นะนี่ลูกค้า ทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเลยนะคะ บอดี้กว้างนะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ได้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชุดแต่งเนี้ยให้มาจากโรงงานเลย บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ 2 จุด ไฟท้าย LED นะคะ โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟทับทิมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ 3 นี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังเนี่ยกว้างๆ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน ไฟท้ายเดิม ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ตัวคันด้านในตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานแล้วก็บอดี้ด้านท้ายนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะบอดี้เดิมๆทั้งคันเลยใครที่สนใจ มองหารถใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะสำหรับตัว Altis แล้วก็คันนี้รุ่นพิเศษเลยนะ GR Sport นะคะ ชุดแต่งรอบคันออปชันให้มาแบบครบๆเลยนะ ปี 2021 นะคะ 589,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 1.29%เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะ บอกเลยว่าแคมเปญดอกเบี้ยช่วงปลายปีนี้ดีมากๆนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ภายในสวยไม่มีรอยช้ำรอยสึกหรอนะคะ ลูกค้าหัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถ มีติดให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ สภาพสวยเลยนะ ใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ part อะไหล่สติกเกอร์ต่างๆ ติดครบเลยลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคัน ซีลหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเดิมจากโรงงานคานตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ บอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็เดิมจากโรงงานนะ โลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นเด่นชัด แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเดือน 7 ปีนี้เองนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะลูกค้าหัวน็อตตรงแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ นี่มีเห็นชัดเจนนะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบเลยบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจมองหารถใช้งาน แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ Altis 1.8 GR Sport ปี 2021 ไมล์ 108,000 โลนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันออปชั่นจัดมาให้ครบเรียบร้อยแล้ว ราคา 589,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 10,000 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 1.29%เท่านั้นนะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยเรทดอกเบี้ย 7 ปีเนี่ยเครดิตดีนะคะ ลูกค้า 3.89%บอกเลยว่าเป็นเรทดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในช่วงนี้แล้วนะคะ แคมเปญปลายปีนี้บอกเลยว่าดอกเบี้ยถูกจริงนะคะ ใครสนใจหารถใช้งานห้ามพลาดรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย ย้ำเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ